เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็อยู่ที่สันติอโศกบึงกลุ่มกรุงเทพนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ที่สันติอโศกก็ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะทำให้เช้านี้เราก็ จะพาท่านไปชม สัตว์โลกแสนน่ารักที่มีอยู่ในสันติอโศกนะคะ เราไปติดตามรับชมกันนะคะ ว่าที่สันติอโศกมีสัตว์โลกที่แสนน่ารักอะไรอาศัยอยู่กับเราบ้างนะคะ ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดียามเช้างูเหลือมนั่น งูเหลือมมาแต่เช้าเลย อันนี้ตรงกุฏินะเนี่ย เห็นงูเหลือมไหม มีใครเห็นงูเหลือมมั่ง สวัสดีงูเหลือมยามเช้า หายหน้าหายตาไปนาน ไม่เคยเห็นเลยนะนานแล้ว หน้าฝนเมื่อคืนฝนตกอ่า สัตว์เลื้อยคลานผู้น่ารักออกมาเยี่ยมเยียนมาหาอาหารมาหากบเขียด ไม่เห็นนานแล้วนะเนี่ย งูเหลือมเนาะ น่ะ ใส่จะหาอะไรกิน ไม่เจอกันนาน นาน <laughs> งูเหลือมหัวแดงนั่นน่ะ นั่น ไม่เจอนานเลยนะเนี่ย เพิ่งจะมา งูเหลือมใจดีอ่า พอดีโยคะอยู่ที่กุฏิ เห็นว่าเอ๊ะอะไร คล้ายๆท่อนไม้มาดูเอ้า งู งูเหลือมน้อยผู้น่ารัก <laughs> โอ้ยสัตว์โลก ไฟจะหิวนะไปไหนแล้วหัวไปไหนอ๋อหัวนี่ เอาไปลูก ขึ้นไปไหน หากบหาเขียดกินนะนะ หากบหาเขียดกิน เข้าไปแล้วเข้าในถ้ำ เข้าในถ้ำตัวยาว ก็ตัว ตัวใหญ่ตัวเล็ก กลางๆเนาะ กลางๆ ตรงนี้เนี่ยตรงกุฏิอาตมาเนี่ยนะ <laughs> หน้ากุฏิเนี่ยนะ ตรงนี้ปลา ให้อาหารปลา อุ้ยยังอยู่ด้วยนะ งูเหลือมใจดี ดูสิ งูเหลือมมองหน้าเปล่า เฮ้ยงูเหลือมมองหน้า เมื่อคืนฝนตก ฝนตกก็มาหา มาหา กบหาเขียด กินปลาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ปลาเยอะนะปลา ปลานิลเยอะเอาลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว ลงน้ำ ลงน้ำไปแล้ว มาแล้วลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว นั่นลงน้ำแล้ว อืม มาแล้วโอ้โหสวยงามมาก โอ้สวยงามมากโอ้ my god my Buddha ไปไหนลูก ไปไปไหนลูกไปไหนวะ ไปแล้วไปตรงต้นไม้ล้มอ่ะ นั่นไปแล้ว อู้ยาวจัง โอ้ ไปต้นไม้แล้วไปต้นไม้แล้ว โอ้ยยาวนั้นน่ะ โอ้ตัวใหญ่ งูเหลือมวัยรุ่น ไปแล้วไปต้นไม้แล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้ว
ชอบกินปลาเนี่ย ไม่ชอบกินอย่างอื่นบ้างเหรอ ฮะ กินหากินผักกินหญ้านั่นน่ะ กินทำไมล่ะปลา ปลาให้มันว่ายน้ำเล่นกินทำไมฮะ